เอาชาวนาหายไปเลย ไม่มีสักกนิดเลย ไอ้ชาวนาหายไปซะงั้น นี่ต้องเสี่ยงแล้วผม ไม่น่าจะพังไวหรอกเนาะ ปลูกแตงโมดีกว่าจะได้ไหมเพราะว่านุ่มนวล นุ่มนวลได้ ดี เอาดีเอาดี นี่นุ่มนวลซะอย่างจะตัวเราละครับ 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28โอ้โหขาดอีกอันเดียว โอเคเป็น17พอดี สามารถที่จะไปซ่อมได้นะ อย่าไปทิ้งขยะขยะขยะ ทิ้งก่อนทิ้งก่อน นี่ก็ทิ้งก่อนทิ้งก่อน ทิ้งซะ ปึ๊บปึ๊บ ซ่อมสำเร็จครับไม่มีเลเวลเหลือสักนิดเลย โอ้ my god ซ่อมได้ไม่เกิน3ครั้งถ้าเกิน3ครั้งแล้วค่าซ่อมแพงมากครับ เดี๋ยวเรามาขุดกันต่อเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มการถมละ ปึ๊บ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  มันก็จะประมาณนี้ครับผม ในการถางอะนะ ไม่รู้ว่าไอ้ pickaxe ตัวนี้ถ้ามันถึงขีดแดงแล้วเราจะถางหมดหรือเปล่านะครับต้องลองมาดูกัน จัดไปแบบนี้ครับรัวๆครับผม ถางไปยาวๆ เจอกวดอีกแล้วเหรอ โคตรน่าเบื่อ สรุปต้องเอานี่ไว้นี่ฮะ เวลาขุดจะได้แบบนี้ แบบนี้ฮะ มีเยอะนี่หว่า เดี๋ยวเราเคลียร์ฝั่งนี้ดีกว่า เอาฝั่งนี้มันเสร็จก่อน จะได้ไม่ คลุมเครือนะครับผม ปึ๊บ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  วันนี้ มายคราฟ มาพาถางครับผม แล้วก็ตวัด สักหน่อยหนึ่งโอเคพอดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นธรรมดาของเราครับ อันนี้ก็ถางไปก่อน ก้อนกรวด ด้านบนนี่มัน กรวดชัดๆ มันก็จะมึนงงมึนหัวหน่อยนะครับผม คนดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คเสียงดูเป็นไงบ้าง <laughs> ผมไม่รู้เลยว่าเสียงมันจะเป็นยังไงเพราะผมไม่ได้ใส่หูฟังไงนะ ผมเปิดผ่านลำโพงไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค เสียงปกติดีครับ ก็ยังชั่วนะครับผม เสียงเกมก็ได้ยินฟังชัดเจนครับ ทำงานหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะครับผม ขึ้นไปแล้วตรงนั้นวัว โอเค เราก็จะถางไประยะนี้ฮะ เอาแบบยาวๆครับผม จะได้แบบรวดเร็วทันใจครับ น่าเบื่อที่สุดก็คือกรวดนี่แหละ เจอดินไม่พอมาเจอกรวดอีกครับผม ก็ขุดไปประมาณนี้ก่อนนะครับผมใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นนะ ผมถางมาตั้งแต่นู่นฮะตั้งสูงมากครับผมก็จะถางมาตรงนี้ได้ฮะ เรียกว่าอุปกรณ์เราพังไปหลายชิ้นหลายอันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ถางไปเพลินๆนะฮะในความสุขในการถางนะครับ แล้วของเราก็เยอะด้วย เจอขวดอีกแล้วเอ้ยน่าเบื่อมัน น่าเบื่อมาก เราเจอปากถ้ำหรือทางเหมืองที่เราเคยลงไปนะครับผม มันก็จะเป็นอาการนี้ฮะ เราก็จะทับถมไปด้วยดินไปเลยนะครับเฮ้ยตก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  อาหารเราก็ถ้าจะหมดแล้วนะไม่มีอาหารกินอื้อลอยหลังนี่หว่าลอยหลังนี่หว่าลอยหลังนี่หว่า อะโถเอ้ย ทีนี้ก็ถึงเวลาถางตรงนี้ครับผม มันก็จะถางยากๆนิดนึงครับเพราะว่ามันไม่เป็นพื้นเรียบอะนะ มันจะต้องกระโดดถางไปแบบนี้นะครับ นี่ฮะเอาเป็นแบบนี้เลยแล้วกันครับผม แบบนี้ เร็วมากครับผมปึ๊บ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 เลย คนดูอาจจะมึนหัวนะครับผม มันแต่ว่ามันเพลินดีครับผมสำหรับผมนะ มันจะเพลินมากครับผมเราล่ากแบบรัวๆเลยฮะ นี่ฮะ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมวันนี้เรามา Minecraft นะครับในการถาง พื้นที่ของเรา ไม่มีอาหารกินว่ะขอเนื้อเลยละกัน อันนี้ เอาไปแลกได้อันนี้โยนทิ้งก่อน อันนี้ก็เอาไปนะครับ ส่วนเนื้อเอาไว้ตรงนี้โอเคเราก็ อันนี้ออกไป นะครับส่วนตรงนี้ก็ถางไปเลย เรามีกำหนดกฎเกณฑ์ครับจุดที่เรามาร์กไว้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างกำแพงกันต่อครับหลังจากที่เราอุดดินเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ในการสร้างกำแพงครับผม มันต้องใช้เวลาพอควรเลยนะฮะ ผม ไม่ชอบเลยไอเนี่ย โอเคถางไปเรียบร้อยครับผมเรามาถางของเราต่อครับผม เนี่ยผมชอบไปตรงนี้เวลาที่มันลากครับผม มันก็จะลากเป็นเพลินเลยนะฮะ ถางไปแบบนี้สุดยอดครับ แล้วแต่กางเกงไปดูอะไรอ่ะ เฮ้ย สงสัยเพื่อนไปกินข้าววะ <laughs> ไม่มีการตอบรับ ในหมายเลขที่ท่านเรียก ไอ้ดินยังไม่หมดอีกเหรอ ออกไปดิ มันจะเวลาขุดจะได้ขุดง่ายๆหน่อย มีถึงตรงนี้อ่ะโอเคนั่นดินน่าจะหมดละ จากนั้นเราก็ถางไปเลยครับอ้าวเหลือเหรอนี่ ถางต่อครับผมโอ้โหเจอกรวดอีกแล้ว เยอะแยะเต็มไปหมด ตรงนี้ด้วย แบบนี้ครับแบบนี้ นี่ฮะแบบนี้ ขอแต่อย่าให้มันพังก็แล้วกันนะครับผมผมกลัวอย่างเดียวกลัวมันจะพังครับเพราะว่าเราไม่มี XP ที่จะไปซ่อมแล้ว เราหมดกับการถางนี่ก็เยอะแล้วนะครับผม โอเคครับผม มาครับยาวๆครับ เอายาวๆเลยขอแบบยาวๆนะฮะ เราจะไม่ถางทีละ3อีกแล้วมันเสียเวลาครับผมถ้าลากยาวได้ก็คือลากยาวเลยครับผม นี่ฮะไปทีละเยอะๆเลยครับผมเร็วรวดเร็วทันใจดีฮะ ตรงนั้นเป็นโพรงหมดเลยครับผมเพราะว่ามือมันรัวไง มันก็เลยเป็นโพรงก็ไม่สวยเท่าไหร่ฮะแต่เราก็อย่าไปสนใจเลยนะครับผม เป้าหมายของเราก็คือการที่ถางให้มันแบบเรียบๆนะครับ แต่อยากมันสวยงามก็คืออัดให้มันสวยๆมันจะได้เป็นเรียบๆหมดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราถางแบบนี้เราดีแล้วนะ แต่ถ้าอยากให้งานออกมาสวยก็ต้องไปถางเพิ่มเติมหรือไม่ไปอุดเพิ่มเติมนะครับผม เราก็ทำไปแบบนี้ครับผมว่าเราทำคนเดียวเนาะ ทำไปเรื่อยๆครับผมเพื่อเมืองของเราที่มันสวยงามครับผม เป็นเมืองในฝันนะครับผม โอ้โหก้อนกรวดนี่มันเยอะจริงๆนะเนี่ย ปึ๊บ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  โอเคเดี๋ยวดูดิว่ามัน เราต้องถางไปให้สุดเลยโอเคประมาณ2รอบน่าจะเสร็จนะครับ เจอพ่อมดว่ะอยู่ในใกล้ๆผมเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ นี่มันล่องหนว่ะ ล่องหน โอ้โหเยอะ เยอะว่ะ เยอะว่ะเยอะว่ะ ไปไป ไปไป ตายซะไปตายซะ ยังมีอีกในนี่ยังมีอีกยังมีอีกไหม ตายซะโอ้โหข้างหลังก็มาอันนี้อีกไหมอันนี้อีกไหมโอ้หมดแล้วนะครับผมเราจะได้แบบ ขุดแบบสบายใจนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าครับรอบนี้ผมว่าไม่เสร็จก็คงต้องเสร็จแล้วล่ะครับผม เพราะว่า pickaxe เราจะพังแล้วนะครับผม จะต้องเร่งให้มันเสร็จครับผม แล้วก็มาอ้วนอีกแล้ว มาอ้วนอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มา stream แป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยว2 ทุ่มก็จะไปแล้วนะฮะ ก็ ไม่ได้ลงคลิปก็ถือว่าการ stream แทนการลงคลิปไปเลยนะครับผม โอเคฮะ ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาตัดสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าผมจะตัดผมก็ตัดไม่นานนะฮะ ก็เลยจะเอาเป็นว่าสไตล์การอย่างผมมันต้องสไตล์แบบไลฟ์สดนะครับผม ไม่ได้ตัดคลิปด้วยนะครับ เอาแบบสดๆไปเลยนะครับ ไม่มี make sense ด้วย เวลาเราผิดพลาดอะไรก็จะได้รู้ไปเลยว่าเราผิดพลาด ตายซะ แมงมุมก็มา แมงมุมก็มา เอาให้เสร็จเรียบร้อยเลยครับผม เอาให้รัวนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เอารอบนี้ทีเดียวเลยครับผม แบบรัวมาก ผมเราอย่างชอบนะครับผม แต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันมีเวียนหัวนะครับผม โอเคโอเค เยอะเยอะเยอะมากครับ ในสิ่งที่เราทำยังมีเยอะแยะครับผม ตั้งแต่ ขุดดินเสร็จครับ ก็ต้องไปก่อกำแพงครับ ให้มันเสร็จเรียบร้อยครับ เพราะว่ากำแพงนู่นฮะ เอาซูมไม่ได้นี่หวะ นั่นเพื่อนผม อ๋อ คุณนอสนั่นเองครับผม ผมนึกว่าใครวิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้เราถางจะเสร็จสิ้นสำเร็จเรียบร้อยครับ จากที่สูงมากครับผม ไม่รู้ว่าถางมากี่บล็อกครับ ก็คือสูงมากครับผม เราจะดูจุดศูนย์กลางว่าเราถางมากี่เท่าไหร่นะ ลองไปดูกันนะครับผม ถ้านับจากเฮ้ยมาพอดีว่ะ มาพอดีว่ะ มาพอดีว่ะ โอ้ก็สูงอยู่นะ ผมว่าประมาณ 6 7 8 โอ้ 10 กว่าได้อะ ก็สูงอะตั้งแต่อยู่นู่นนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมเอานี่ให้ดู เอาแบบภาพสวยให้ดูครับผม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ ออกเกมนิดนึงครับผม เอาเป็นแบบภาพสวยดูดิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูซิว่า มันจะสวยอย่างที่เราคิดหรือเปล่าครับผม โอเค player เลย รอสักครู่เดียวครับ จะว่าเข้าเกมให้เห็นสดๆไปเลย เป็นมอดภาพสวยนะครับ โอ้โหแสงบังตาฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม แสงบังตาโอ้โหแสงแบบสุดยอดนะครับ เยี่ยมปะโอ้โหสวยเลยใช่ไหมครับมันดูดีมีสไตล์เลยฮะมันสวยขึ้นมาทันทีฮะ แต่รู้สึกว่ามันก็จะแหลกเอาเรื่องอยู่นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ถ้าเข้าบ้านไปมันก็จะดูมืดๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็นมอสแสงอะนะตรงนี้จะมืดเลย ที่จริงอะมันสว่างนะครับผมเนี่ยแค่เราปักไฟตรงนี้มันก็อันนั้นละ แต่ถ้าเป็นธรรมดามันจะสว่างนะครับ แต่เนี่ยมันกลับมืดซะงั้นนะครับผมคือต้องปัก ทอสเยอะๆเลยฮะ นี่ปกติมันไม่มืดเว้ย มันสว่างนะครับผม เนี่ยตรงนี้จะมืดไปเลยฮะปกติมันจะสว่างใช่ไหมล่ะ ตรงนี้มันมืดไปเลย ก็เดี๋ยวของไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โหของ ไม่พอที่จะเก็บ ของเต็ม มันเยอะมากครับผม นั่นไซส์หินธรรมดา เอาก้อนกรวดไปอยู่ด้วยแล้วกันนะครับ งั้นก็ ฝากไว้แบบนี้ดีกว่าครับผมฝากไว้แบบนี้เนาะ ฝากหินเรียบฮะ โอเคครับผมฝากไว้ละ อ๋อ หินแอนตี้ไซส์โอเคฐานแล้วก็เป็น อิฐสีแดงนะครับ อ้าวทำไมไม่โหลดนะ ผมว่าผมเล่นมานานแล้วนะเนี่ย สงสัย ภาพมันมีปัญหาแล้วครับผมสัญญาณอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ stream มาได้ ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผม ภาพมีปัญหาหรือเปล่าครับผม เฮ้ยหรือว่าภาพมีปัญหาวะเนี่ย มันค้างใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โหค้างแน่เลยครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะกินข้าวก่อน
โอเคโอเค เดี๋ยวเริ่